โรคหลอดเลือดสมองเป็นภัยเงียบเป็นภัยคุกคามมากกว่าครึ่งเป็นโรคที่เราทำตัวเองโรคหลอดเลือดสมองคือโรคที่เกี่ยวกับเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงสมองโรคหลอดเลือดสมองก็จะประกอบไปด้วยหนึ่งตีบสองตันสามแตกทีนี้วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องโรคหลอดเลือดสมองเส้นเลือดสมองตีบกับเส้นเลือดสมองตัน
อืม ค่ะ
ภาวะเส้นเลือดสมองตีบคือภาวะของเส้นเลือดที่มีการตีบแคบลงของหลอดเลือดแดงภาวะหลอดเลือดสมองตันคือภาวะที่มีการอุดตันของหลอดเลือดไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดแดงหรือหลอดเลือดดำทีนี้สองอันนี้เนี่ยต้นสายปลายเหตุมันเกิดต่างกันภาวะเส้นเลือดสมองตีบโดยส่วนใหญ่มันก็จะเกิดจากการหนาตัวขึ้นของผนังหลอดเลือดที่อยู่ข้างในสะสมของไขมันในเลือดการสะสมหรือว่าการหนาตัวขึ้นของผนังหลอดเลือดมันเกิดจากสาเหตุของการอักเสบ
ค่ะ อา อืม
ทีนี้ถ้าเราไม่มีการอักเสบของผนังหลอดเลือดเนี่ยการสะสมก็จะไม่เกิดขึ้นไขมันในเลือดสูงขนาดไหนถ้าคุณไม่มีหลอดเลือดอักเสบก็ไม่เกิดอะไรขึ้นนะสาเหตุหลักของการเกิดการอักเสบของหลอดเลือดเกิดจากอะไร
ไขมัน อืม ค่ะ
อันที่หนึ่งเกิดจากภาวะเบาหวานขอเพียงแค่มีการอักเสบเกิดขึ้นไขมันก็จะทำหน้าที่ก็อักเสบปุ๊บก็ไขมันก็จะไปเกาะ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 เพื่อเพื่อไม่ให้เกิดการอักเสบตัวถัดไปที่ทำให้เกิดการอักเสบบุหรี่เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่สูบบุหรี่
อา เหมือน
end point ของคุณเนี่ยคุณเตรียมใจได้เลยครับว่าติดเตียงทั้งเบาหวานและบุหรี่ร่วมกันเป็นเบาหวานด้วยสูบบุหรี่ด้วย
อืม อ๋อ หนักเลย
อันนี้แน่นอน สาเหตุของการตีบพอมันหนามากขึ้นมากขึ้นมันก็อาจจะมีการปริแตกของไอ้ผนังหลอดเลือดที่มันหนาตัวขึ้นกลายเป็นไอ้ก้อนอะไรสักอย่างหนึ่งลอยไปจนถึงบริเวณที่มันไม่สามารถที่จะลอยไปได้อีกแล้วคือไปเกิดการอุดตันเกิดขึ้น
ค่ะ อืม
ก็กลายเป็นเส้นเลือดสมองอุดตันก็จะมีอีกภาวะหนึ่งที่ทำให้เกิดภาวะลิ่มเลือดอุดตันก็คือภาวะหัวใจเต้นผิดปกติมันจะเกิดกระแสปั่นหมุนวนอยู่ในอยู่ในหัวใจพอกระแสปั่นหมุนวนมันก็เหมือนกับเราเอาเลือดไปปั่นนะครับ
ค่ะ อืม
มันก็จะเกิดก้อนเลือดเกิดขึ้นเลือดมันก็จะถูกสูบฉีดไปทั่วร่างกายเจอตรงไหนอุดได้ก็อุดอีกอันนึงก็คือการอุดตันของหลอดเลือดดำซึ่งโดยส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเกิดในผู้หญิงแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งยาคุมเป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดการแข็งตัวที่ผิดปกติแล้วเกิดการอุดตันของหลอดเลือดดำในผู้หญิง
อืม อืม
เราจะป้องกันได้ยังไงกลุ่มที่หนึ่งก็คือกลุ่มคนที่เป็นเบาหวานวิธีป้องกันที่ดีที่สุดคุณต้องควบคุมน้ำตาลใช่ควบคุมน้ำตาล
อา หารน้ำตาลให้ได้
กลุ่มของคนทั่วไป
ค่ะ
ก็เรารู้อยู่แล้วว่าน้ำตาลเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการอักเสบของหลอดเลือดเพราะฉะนั้นเนี่ยผมไม่ได้ห้ามให้คุณกินแป้งนะ
ค่ะ อืม
เพียงแต่ว่าผมห้ามคุณกินน้ำตาล แป้งกับน้ำตาลมันอยู่ในกลุ่มเดียวกัน แต่ว่ามันไม่ใช่อันเดียวกัน
อา
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะกินอะไรก็ให้มันต้องออกกำลังหน่อย ถ้าทานแป้งในปริมาณเยอะร่างกายก็จะทำงานหนัก
อืม
คุณก็ต้องทานให้มันพอดีกับความต้องการของร่างกายในแต่ละวัน